สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุทุกคนเนาะพี่น้อง ตอนนี้เรากำลังสิเดินทาง
ได้ละปู
ไป อำนาจเจริญ
เออ
ดีหลาน
บ้านว่า
สบายดีฟาดเพิ่น
เขามา
ตายจะเป็นตาสั่งแท้
เออกินนมเนี่ยสิ
นอนบ่หันหลับ
นั่นแหละ
ครับ
ตายจะเป็นตาสั่งขาวเนาะ
เก่งเนาะ
ขาว
ขาวเหลือง
อืม
ใส่เบิ้งให้เบิ้งแน่
เห็นหลานแล้วบัดนี้
เอ้ย
หลานคนแรก
ร้านคนแรกดิ
ขาวเหลือง
ตื่น
ไปยับไปยับไป
เบิดเข้ามาลูก
หลายสามเมื่อเราบ่อยู่นี่
เอาแล้วเอาแล้ว ป้าป้าบัดนี้
วิข้าง
ไว้วันไหนล่ะคะ
โอ้ยนี่ก็
คนตายเด้
บิดอยู่
เขาไปยังจะเฮ็ดเรื่อง
จุกนมไปใส่ลำโพง
แม่น
ไปไปบัดนี้
จุกนมคือบ่เห็น
เดี๋ยวแม่
ยับไปนะโอ้
ขับเด้
นอนรถคือ
ขับกัน
สิบ่ได้โยกคนขึ้นผู้หนึงบ่บัด
วันที่
เบิ่งบ่ก็สิโยกขึ้นเอง
โยกผู้อยู่กลางโยก
เออ
บิดบ่
ไปฟ้าเออเออได้แล้วเจ้าที่สิบ่มีค่ะ
นั่งนี่ก็ได้นี่
บิดแล้วค่ะ
บ่นั่งอิงอะนะนั่งอัน เอาก้นแปะเอา
เฮ็ดพอกัน สุกแล้วล่ะ
ที่นู่นว่านี่ไว้ให้แล้วไปไต่นี่แล้วไต่ที่นู่นนี่
ไม่อีดอก
โอ้เดี๋ยวมันบอกแต่น้ำกินนู่น
แล้วมาเรียนอันโซ่อันนะวะ
ไผ
ค่อยนี่นะ
ได้
เอาขัวแล้วเดี๋ยวเอาไม่กินอยู่เฮียนหมุน
อันนี้เนาะ หวัดดีค่ะ
ก็ได้ค่าเดียวได้เขื่อนใกล้ๆนั่นเนาะ
ขัวแล้วเย่แล้วก็บ่กินแล้วยำบ่ได้เลยเอามากินเฮียน
มันมีแขว
นี่แล้วตามเจียวละเอียด แล้วตามขายว่า
ประมาณอันนั้นฮอดบ่ชั่วโมงไป
เอา
สมมติ
เอา
ไต่ว่าไง
รถผู้ใดอัดบ่เนี่ย
ได้สมอง
จังนี่
บ่ได้ขาดเข็มขัด
โอ้
เอาเอี่ยวมาทางหลังที่หลังเอี่ยวบ่ต้องคาดเอาเอี่ยวสายมันมาทางหลังนี่มา
ประมาณ 50 กว่าลัก
เคยบ่ค่ะ
เอามาแปะใส่นี่ก็ได้
อันน้องนี่ติลูกชาย
น้องมันเออสองคนตัวนี้อืม
มีสองคนเท่านี้ล่ะยาย ลูกนั่น
ดูดเป็นหรอบ่
เอี่ยนี่น้อง
โดดเป็นละหิว
เอา
โอ้
น้องก็
เมียอะไร
หิวแล้วรับละ
เอาเมียแล้วได้หลานแล้วได้ผู้หนึงอยู่เฮียนพุ่นได้3
ไปทุกคนไปเจอกันอยู่พุ่น
ขวบกว่า
มันทาแขก ออกทั้งหมด
เซโน่เซเน่
นี่บ่อันนั้นประตูทางเขาเนาะเขาเขียนใช่ปะ
อ๋อเห็นนอกเนาะ
เขาอำนาจเจริญ
บ่แม่นน่ะ
ตัวนี้อิหยังเขาเอิ้น
แก้ไม่ได้พูดจริง
พระแก้ว
เอออยู่เทิง
โอ
มรกต
้
มันไปอยู่ทางนี้อ่านเมืองมันสิเข้าเขตของอัน
ส่งอันนั้น
จังหวัด อุบล
ประมาณชั่วโมงหนึ่งคันขับบ่ไวก็บ่ฮอดเนาะทุกคน ประมาณ30-40 นาทีก็ฮอด
เอานมบ่
ตื่นแล้วบ่หั้น
หิว มาลูกมา
แต่สั่งอะดิ
มาลูกมา มามามา
จะเป็นคือไอ้อึ่งเนาะ
มาลูกมามาไป
ว้าทุกคนอยู่นี่มีบุญบั้งไฟเนาะพี่น้องเขาแห่บุญบั้งไฟ เป็นตาม่วนนำเขาเนาะ โอ้ป๊าดคนหลายอีหลี
แล้วก็
เขา อนป้า
ใช่เห็นบ่ละอ่ะเขาเจ้ายืนบัง
นี่เดี๋ยวสิถ่าย
นี่หามอันนั้นมันอยู่บ่ล่ะ หาม
พวกเด็กศพก็มีพวกแม่ดิไปถึงมีหมดเว้ย
คน
ป้าคนบักหลายหนึ่งพี่น้อง
งานมันก็ได้นี่
โอ้ยว่างามออกไปเบิ่งเนี่ย
นี่
เจ้าเอา
นั่งเห็นบ่ล่ะลูก
เล่นภาษาแม่เขาถ่ายดูแล้วเขาจะไปลง TikTok
นี่เห็นอยู่นี่ งานบุญบั้งไฟจ้า
เออ
ตายจริงมันก็ฝนงามเนาะ
หัวมืออ่อนนะ
เอ้ยมีแต่ผู้เฒ่าโหนเนาะ โอ
ถ่ายรูปข้างห้น้าต้นยังงาม
ป้ายบัดนี้ฮิตเลย
นี่
นี่ต้นบั้งไฟเห็นบ่นั่น
อ่า
โอ้ต้นบั้งไฟใหญ่
ไฟแสนเขา
โอ้ไฟแสนงามเนาะ
ไฟแสน
ต้นหมอลำซิ่งก็มีเหรอ
อืม
ป้าเขาจัดใหญ่ได้นี่แม่นได้3 ปีจัดเทื่อหนึ่งเนาะ
เขาเจ้าประกวดอยู่ทั้งในเขาเจ้าไปประกวดอยู่ทั้งในพุ่น
ต้นยังว่าเห็น
ให้กับฟ้อนให้กรรมการมึง
ฮอดละจ้าถึงแล้วอำนาจเจริญเดี๋ยวเอาเครื่องก่อน เอาเครื่องตรงไหน สวัสดีค่ะ
นี่น้องเพิ่น
ฮอดถึงบ้านพี่ใหญ่เนาะพี่น้อง
เอาแล้วจักปีได้อายุแล้ว
สิมานอนนี่ประมาณ2 คืนเนาะพี่น้อง
ไปค้นของซอยอ่ะนี่พี่ ซอยนี่ไง
เนาะ ขนเครื่องขนของก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยฮอดแล้ว ถึงแล้วถึงแล้ว
พวงมีตัวแล้วเนาะ
เนาะ
เนี่ยเราเนาะ
กระเป๋าก็คือจึงเปียกว่ะ
เหมือนตัวมันเมียงเราเขาบ่ตัวนั้น
เล่าเขา
โอ้
ฟ้าดังเบีย
น้องเพิ่นหาซื้อของเก่าเด้
อืม
ตั้งขวดเพิ่น
ไปเบิ่งอันก่อน เบิ่งร้านก่อน เนาะยังเป็นตื่นอยู่
ว้า
ถูก
โอ้ก็น่าแค่ โอ้ยน้อยๆโอ้ยต่อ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 ย
บ่ทันตื่นซ้ำ
มักนอนแข้ง
อืม
เหมือนตาแล้ว
มือตาเลย
จะเป็นคือไอ้อึ่ง
โอ้ย เหี่ยวไฟเลยเพิ่น
เหมือนตาอะไรอึ่ง
มือตาล่ะ
ขี่ที่
ขี้แตก
ขี่เตะ
โอ้ยตื่นเลยเว้ยนอนอยู่เว้ย
คือไอ้อึ่งนั่นแหละ
อืม
คือไอ้ดี
ก็ตัวน้อยๆมันจังสิคือลูกมันนี่แหละ
เออ
ตาล่ะ
เพราะว่าคุย
มาบัดนี้
ปลานี่แยกออกแน่นอน
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้พี่น้อง
ปลาสลิดแยกออก
พวกมันกินเขาอยู่ในพวก
ทอดแมงจีนูนสิแกงเห็ดเผาะเนาะพี่น้องมื้อนี้
ปลาสลิด
ปลาที่นี่ปลาลูกเขาเลย
นี่ปลาตองนี่
นี่แหละปลาเขาอย่าง
แม่เฒ่ากับลูกเขย
ปลาตองนี่บ่เอาเอาแต่ผู้นี่นะไปทอด
ปลาคม
สิเฮ็ดหยังกินเกาะยาย
เฮ็ดเนี้ยสิทอดปลา
ทอดปลาบ่แล้วก็ตำบักถั่ว
ต
นี่เป็นปลาอะไรนี่
ำนี่ล่ะ
ปลาสีนี้เอาเหรอ
โอ้ยเฮ็ดจังไดโอ้ยอย่าทายเด้อเดี๋ยวมึงหาแม่ก่อนเด้อ
เฮ็ด <laughs> งามงามเดี๋ยวสิไปแต่งให้สวยๆ
ว้ายไม่ได้
ทอดปลาแล้วก็แกงเห็ดเนาะ
เมียนจะแกงเห็ดเผาะ
เมนูเอา แกงเห็ดเผาะค่ะ
ข้าว
เขาเรียกว่าขาวไหม
เออนี่ล่ะเอาเลย
คุณยายชื่ออะไรคะคุณยาย
ชื่อแม่แดง
ปลานี้ ผมกินอะไร
คุณยายคุณแม่แรงค่ะคุณยายแรง
คุณแม่แดง
โอ้ยแล้วหลังมันล่าไปได้ไหม
กำลังจะหุงข้าวทำอาหารเย็น
หุงข้าวแล้วก็หนึ่ง
ทำอาหารมื้อเย็นนึ่งข้าวเหนียวก็มี
ข้าวเหนียวค่ะกับหุงข้าว <laughs>
พวกปลาตัวนี้ก็จะแยกอันนี้เด้อ
ปลายังเคยปลาสลิดบ่
ปลาลูกเขา ปลาสีกำสองตัวนี่
บ่สีดำบ่
ดี
เออ เออมันก็คือนกตัวเนาะปลาเนาะ น่ะ
บ้านนาบ้านนาเนาะ
เออหน้ามันหั่นน่ะ เดี๋ยวคั่วปลาก่อนเนาะพี่น้องเมนูเฮามีแกงเห็ดสิแกงเห็ดเผาะอีแม่มาฝาก แล้วก็สิทอดปลาตำบักถั่ว
เบิ่งเต้นหนาห้างบ่ได้สามขวบ
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
คนเต็มห้อง
ตอนนี้เราอยู่ที่อำนาจเจริญ
อันไปเบิ่งใส่กระซังเธอสิออกไปเต้นของเธอนั่น
ปลาสลิด มีหอยนำเนาะพี่น้อง ไอ้อึ่งแล้วสิหลามปลาตอง
เออ
เพิ่นบ่ตัดอันนี้มันออกเนาะ
อือฮึ
<laughs> ผมมาใส่ขวดแต่ขี้ก็ขี้อีหลี <laughs>
ทำไมบ่ได้เนาะ
บัดหอยอันนี้จั่งนึ่งเอาบ่
แม่นว่า
หอยแมงภู่จ้า
ใครที่บอก
หอยแมงภู่
จะลง
ถ่าย YouTube ค่ะ เฮ็ดตัวนี้ทางนี้เฮ็ดอันนั้น
ป้าบ้านเท่านี้แหละ
ลาบปลาตอง
ตึกแห่ได้มื้อนี้แหละ
ตัวเดียวนี่บ่สิล่ะ
ตัวเดียวก็เหลือเป็นโคกอยู่นี่
ลาบปลาตอง ทอดปลา แล้วก็อิหยัง
อ่อนกิน
นึ่งหอยแมงภู่ทอดปลาแกงเห็ดเห็ดก็สิแกงแต่ว่า
แกงอยู่บ่เฮ็ดถามยายก่อนกินอยู่บ่แกงเฮ็ดหรือสิแกงหยังเจ้า
หรือว่าปะไปกินมื้ออื่นก็ได้
เจ้ากินแกงเนาะนี่บ่ปลานี่บ่แม่นอ่อนผิด บ่เอิง
จักเด้ ปลาตัวใดเอื้อง คือสิแม่นตัวนั้นบ่ ทอดปลาสลิด แนวใดน้อบัดนี้ ปลาพิกรรมใช้แบบไร
หนาฮักๆไปสั่น
ใส่เบิ่งค่ะบ่แม่นตัวนี้
ว่าสองโต
คือสิแม่นตัวแม่จับเบิ่งหนึ่งนี่ล่ะ ตัวเบิ่งหนึ่งนี่
ว่าสองโตยันแม่นตัวนี้ไง
กับตัวนี้เออปลาพิกรรม นี่พี่น้องไก่สุกแล้วทอดปลาเอา น้ำมันหน่อยน้ำมันเหลือซ้ำนี่ กลัวมันกระเด็นค่ะ ไหน เบื้องนี้ก็สิเป็น โอ้อายเลอะแบบหนึ่งหอยพี่น้อง หอยแมงภู่จ้าตำแจ่วซีฟู้ด
3 ปี 6 เดือน 6 เดือน
เอาไปแกงมื้ออื่นก็ได้เฮ็ดจ้ะ
จ้าจ้า
โอ้เฮ็ดสองหม้อเลยพี่น้อง
ต้มหอยนี่
คันใหม่ๆนี่แซ่บได้หอยอันนี้นี่
ไม่ค่ะนี่แป้ว
เออ
แป้ว
เพราะว่าซื้อมากินตอนอยู่ต่อเขตหั่นซื้อซองเมกหั่น
อืม
หอยเก่าเขามาขาย
อันนี้ไม่
มันจนเปื่อยหั่นนะ
เออ
เจ๊น้อยจะกินข้าวแลงพร้อมกันเด้อพี่น้อง สู้คู่สู้คนมาแซ่บๆนำกันจ้าอยู่กับยายแดงมื้อนี้ยายแดง ทำเมนูทอดปลาให้กินจ้ามื้อนี้ ผู้งามคัก
งามคักสิ
ยายแดงน้องงามเลยเหรอ นี่จานนี้สุกแล้วพี่น้อง
ใส่เราเบิ่งแนวเบิ่งหน้ากันน่ะเราว่างาม
สวย
เฮ็ดจังไดจัง
ป๊อดพี่น้องเดี๋ยวแล้วอาหารเฮามื้อนี้ ทอดปลาตำบักถั่ว ทอดแมงจีนูน เฮ็ดเอาไว้แกงมื้ออื่นซ้ำพี่น้องเปลี่ยนสูตรแล้ว ก้อยบักม่วงหอยแมงภู่ เอานี่ใส่ก่อน
ย่อไปโหลดลูกถาดเอาแต่แนวกินพุ่นมาใส่
เอาตัวนี้เอาตัวใดนี่บ่
ตำทั่วทอดปลามาใส่เลย มีขัวมีขี้นู่น
เอาไปเบิดซะบ่นี่
ก็แล้วแต่
เอาไว้ติล่ะเอาไว้พ่อใหญ่
เอาตำมา
ตำบักถั่วเนาะเอาบ่ป่นปลา
ปนก็เอาปนก็ซื้อมาถ้าบ่มี
นี่ป่นปลาพี่น้อง
บ่มีค่ะ
มาจะถือได้บ่มาข่อยถือเอง
ระวังมันเหี่ยเด้อลูก
โอ้ยเป็นตาได้กินข้าวอยู่บ่น้อนี่มื้อเดียวนี่ แม่ มารับอันนี้ติล่ะ ยายนั่นกะ ไว้สิความนะนี่ <laughs> หนักได้ มาบัดนี้กินข้าวนำกัน
น้ำจิ้มหอยเลย
มาเด้อกินข้าว
เออดู ห้ำเด้ล่ะสัน
โอ้ยอาหารมื้อนี้
โอ้ยยังหรอก
มามาพี่น้อง
ไก่แตกไก่กิน
จะกินอยู่บ่หอย สวัสดีค่ะคนสวย สวัสดีค่ะหน่อย
จับมันได้เด้อจับบ่ได้จะไปให้มันเฮ็ด
สวัสดีค่ะ
โอ้ที
จะเฮ็ดบ่วงจับเลยแล้วมื้ออื่นเราจัดการต้มย่ายกิน
ต้มไก่มื้ออื่น
กระทุนนี้ครับ
นี่แหละเฮ็ดให้มันได้เดี๋ยวมันรับพักๆมันจับ
มาที่หลังมากินน้ำกันเนี่ย
ลาป้าให้ไหนอยู่
ปลาละปลา
ได้เงินเติมใช้คุณก่อน
หัวอย่างนี้นะ
ฮะ
ถึงแก่
หอยแมงภู่แซ่บคือหยังนี่
โอ้
อันนี้จ้ำแจ่วหั่นจ้ำแจ่วซีฟู้ดจ้
เออเออ
หอยมันตัวน้องสาหอยเดี่ยงสิ
า คือถือแท้
น้ำโดนเนาะ
3 โลร้อย
หอยเฮ็ดเดี่ยง
มาตีพี่เอ้ย วันนี้มีไผกินน้ำเด้นี่มายายนั่งกินน้ำกันเนี่ย มันจังแซ่บกินหลายคนนั่งกินผู้เดียวบ่แซ่บเด้เนี่ย
อืม
ไม่อยาก
มาเด้อกินข้าวพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนมาแซ่บๆนำ
บักน้ำไปใส่สันกูว่าสื่อหอยมา
ไปเอาบุญอยู่ไปเอาบุญไปตามแม่
กันจ้า
เออ
กินแม่
เอาอยู่บ่เขาหุงย่า
บัว
เพิ่นบ่มักหรอกเพิ่นมักข้าวเหนียว
ลาบปลา
เดี๋ยวถ้าลาบปลา
อืม
ยายเราบ่ทันอยากมาที่ละยาย กินผู้เดียวแซ่บอยู่บ่นี่ <laughs> แซ่บอยู่บ่แม่
บัวอยู่ตู้เย็นเห็นอยู่บ่ ผักที่ลาบปลาเนี่ย
เดี๋ยวเฮาขออนุญาต ชิมหอยนางรมกันเนาะพี่น้อง เพื่อให้เพิ่นกินต่างแน่เนาะเจ้าเนาะ
ฮะ
เพิ่นกินต่างแน่เนาะ
แม่น
ย้านผิดกรรม
โอ้ย กินน้ำกันมันเป็นยัง
บ่ก็มานั่งกินนำกันติล่ะ
พริกกำนะ
จะน้อย
ยังอยู่เรื่อยอยู่
ถ้าลาบปลาพี่น้อง
มันเสียบปลั๊กไฟมันเหมือน
บ่อยากแจ้งปานใด มาเด้อกินข้าว
ยัง
แซ่บอยู่บ่ปลาสลิด
ครับ
เขาเอิ้นปลาสลิดบ่ ปลาสลิด <laughs> จะเคยกินอยู่บ่แม่
ปลาเปื้อ
ปลาสลิดบอกเรื่องมันไก่อยู่อันนี้มันปลาขาวมันตัวน้อยๆยังว่าตัวใหญ่อยู่ ไปเยเสียงปีมันเน่าของมันขาด
ข้าวนำกันเด้อพี่น้อง ถูกไอ้อึ้งแล้วละปลายังเดี๋ยวเรายังบ่ได้เอาละปลา เห็นหงอยู่บ่
ตักน้ำส้มไหมเนี่ย ต้มปลาบ่ได้น้ำปลาแหลกมันใช้ได้บ่ได้มันเผ็ด
อยู่ไสล่ะน้ำตกปลาพุ่น อยู่ไสไอ้อึ่ง
แล้วอันเก่าฮะ
โอ้
แล้วบ้าน
นี่น้ำตกปลาเพิ่นพี่น้องเพิ่นเฮ็ดลาบปลา เอ้า โอ้ยลาบปลา แซ่บมานำกันกินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
เอาไว้มันตัวบ่มา
พี่ใหญ่ก็กินได้แต่ปลาได้เนาะเพิ่น อย่าง
ซี้นหมูก็กินได้
ซี้นหมูไข่ ปิ้งไก่
กินซี้นงัวซี้นควายกินนะอย่าพิษกัน
อ๋อ
โอ้ย
แน่เหีย
มันนี่
ขออนุญาตกินข้าวก็เด้อบัดนี้พี่น้อง มื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นแหล้วเนาะผูกแขนเนาะ
ปลูกหมดได้แล้วมั้ย
ผูกมื้อใดยายผูกแขนหลาน
ปลูกแค่ร้านบ่
เดี๋ยวคุยกันก่อน
เอานี่นี่ไปบอก
มา
เสร็จผูกแขนหลานเนาะพี่น้อง ฟังเบิ่งมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นล่ะ เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ